นี้ยังบ่กลับยังอยู่หาดใหญ่อยู่
โอ้
ว่าเขียนอันนั้นพอดีเลย กำลัง
ฮะ
กำลังสิโทรไปพอดีเลย
บ่
อันเฮ็ดระบอแล้วเฮ็ดระบอ
เฮ็ดแล้วเด้
โอ้ยกำลังสิโทรพอดีเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งหลักฐานกันเข้าสามตัวโตดเด้
อ่า
เข้าสามตัวพุ่นเด้
อ่า
เอ่ออันนี้ลาวพัฒนามันออกอันบนมันออกหกเก้าสองแม่นบ่
ครับ
ล่างมันออกเก้าหกนี่ของพ่อสร้างมันเข้าของพ่อสร้างเข้าสามตัว เข้าสามตัวโตด
ครับ ครับผม
แม่นบ่
แม่น
แม่นตัวมีอยู่มีหลักฐานของเก่าอยู่นี่ แล้วแล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อมนี่นี่
อืม ครับ
แม่นบ่
แม่น
เป็นตัวเน้นพร้อม นี่ เรียกมันออกหกเก้าสองล่างเก้าหก ของพ่อสร้างนี่ แต่ว่าขั้นตัดขั้นซ้อยเหรียญนี่ เขาทั้งบนทั้งล่างพอดีเป็นบ่
ครับก็มีผู้ถืออยู่เด้
อ๋อ เขาสามตัวตัวขั้นเข้ามาตัดเลขสามตัวนี่ก็ถือทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นตัวเน้นพร้อม
อ่า
เลขวิ่งกับเขาหก จับคู่กับเขาสามตัวโตดขั้นตัดขั้นซ้อยเหรียญเขาทั้งบนทั้งล่างเลย แม่นบ่
ครับผม
แม่นเนี่ย โอ้ยอันนี้ไปซื้อ แปนพุ่นไปเอาอันไปนักกันตัวหกสองผู้เดียวนี่ บ่คิดว่าอันขี้ปีน
สนักหกสองคือกัน
นึกบ่คิดว่าอันขี้ปีนเท่า
<laughs>
แต่ก็ได้อยู่สิบบาทรูดอันหกแหม
อืม
รูดเอา เปอร์เซ็นต์มันหลาย
ครับ
เดี๋ยวได้ภาษาเขียนกันเอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานก็จะเริ่ม เอฟ ซี คนเก่าเพิ่นมีอยู่แล้วอัน อัน หมายเลขบัญชีเนาะ
ครับผม
เพิ่นสิมีอยู่ดอก ค่าเพิ่นอยากกันให้ค่าสมุดดินสอค่ากาแฟเนาะพอสร้าง
ครับผมอัดคลิปบ่
อัดแล้ว
อ๋อครับ
เปิดกล้องแล้วเด้
อ๋อครับผม
เออกสันชีเว้าบ่
อืม
เป็นอันวันจันทร์เนาะ
ครับวันจันทร์
วันจันทร์ที่ที่ไรฮะ มื้อนี้
สิบสี่
สิบสี่เนาะมื้อนี้สิบสามมันก็เริ่มนี่บ่ได้มีปฏิทินอยู่นี่
ครับ
เออวันจันทร์ที่สิบสี่ ว่าเขียน กะสิกลับกะสิแม่นอย่างมื้อนี้วันมื้ออื่นวันจันทร์อาคารคันมันกลับกับ คือมื้อวันพุธพุ่นล่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเพราะว่ามันนัดหมอทางนี้ไว้แล้ว
บ่
อันฟอกไตอยู่หาดใหญ่พี่แม่
โอ้
ได้ฟอกไตอยู่หาดใหญ่หมอเขาก็นัดละบ่าย
อืม
บ่ายโมงอะนะ
บ่ผมก็ไปเฮ็ดงานบ้านบากนะ
โอ้เฮ็ดเอาเฮ็ดอัน งานหยัง
เฮียนครูอีฟนะ
เฮียนผู้ใดก่อ
เฮียนครูอีฟบ่ ทุ่งหน้าผมทั้งหน้าเจแดงนะหน้าตู้เซียนเสียยา
อ๋อ อ๋อบ่จักเขาดอก
ครับ
เอาอัน
บ่ก็อยู่ฮะ
เอาอัน เดี๋ยวเด้อ เขียนชื่อกัน
ครับ
ที่แรกก็ตัวใหญ่ใหญ่บัดสวยลงสวยลง ตัวหนังสือปานหางแล่น
อ่า
อัน บนล่างเนาะ
ครับผม
บน บนล่าง บนล่างวิ่ง วิ่งตัวใดพระสร้าง
วิ่งวิ่งหากับหก
วิ่ง ห้า ห้ากับหก
ครับ
ตัวตัวมักดิ
หก
ตัวมักคือหกมันวะ
ครับ
จับคู่
ไอ้เลขติดก่อน
โอ้โอ้เลขติด
ครับ
เลขเลขติด
ครับเจ็ดแปดเก้า
เจ็ด แปด เก้า
ครับผม
จับคู่
ห้าเจ็ด
ห้า เจ็ด
ห้าแปด
ห้า แปด
หกแปด
หกแปด
หกเก้า
หกเก้า
ห้าเก้า
ครับ
หกเก้าโอ้หกเจ็ด
คือหกเก้าดูเลย เฮ้ยขี่ม้าหกเก้าเฮ้ยขี่ม้าหกเก้านี่บอก
เนี่ย
ขี่ม้าหกเก้าอีกซะบอก
หกเจ็ด
บาทนี้สามตัวเลยบาทนี้
สี่หกแปด
สี่ หก แปด
ครับศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ ห้า เก้า
อันหกแปดด้วยนี่
โอ้ตัวเน้น ตัวเน้นนี่คือหก หกแปด
ครับก็ไป ก็ไปหกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับสามตัวกับสี่หกแปด
โอ้สามตัวนี่สี่หกแปด
ครับผม ถ้าบ่เอาเลขฝันสามตัวลงไปน้ำอีก
อืม เลขฝัน
เออตัวเก่าละ
โอ้ตัวเก้าเนี่ย
เออ
โอ้
กะสิลงไปจนฮอดเลขง่ายพุ่นละ
อืม
นะ
เลขฝันนี่ยัง ก็ยังเลขฝันยังมักอยู่เนาะ
มักอยู่
เลขฝันยังมักอยู่ยังก็หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
ครับ ครับหนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้เจ็ดหนึ่งสี่ก็ได้
อ่าบ่เอาหนึ่งหนึ่งสี่แล้วเพราะว่า
อืม
มักให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่นเรา
อ่า
เพิ่นมักเจ็ดไก่เพิ่นเจ็ดเอาใส่เลขฝัน
แต่ว่ากันกันตัวกันสองแปดเด้
ฮะมีมีตัวกันแม่นบ่
ครับสองแปดยังคะนิ่งขิ้งเกี้ยงอยู่
อ๋อ อ๋ออันนี้บ่ออก อ๋อ
มักก็จะเอาบ่มักก็บ่เอาก็ได้สองแปด
เออเฮาก็เอาแต่ในชุดเต็มนี่เนาะ
ครับ
เอาแต่ในชุดเต็มนี่หกคู่นี่
ถ้า เอฟ ซี เพิ่นมัก
อืมอันสองแปดเนาะ
ครับกันสองแปดตัวเดียว
กันสองแปดนี่
เพิ่นเรียกเอาโลด เอฟ ซี นะ
อันขั้นเพิ่นบ่มักเฮาขั้นบ่มักก็เอาแต่ในหกคู่นี่เนาะ
ครับ
ขั้นเพิ่นบ่มักอันนี้อันนี้เป็นแค่ตัวกันซื่อ
ครับบ่พื้นผมมักแล้วสองแปด
แม่นอยู่บ่ อ๋อแต่ว่ามันก็มีมันแต่ว่ามันก็มีอยู่ในเลขกันวิ่นอยู่เด้เนาะเลขจับคู่เด้เนาะ
ครับ
มีอยู่
มักสองแปดก็หกแปดนั่นแหละส่วนตัว
อืม โอ้ส่วนตัวนี่มักอันคือมักนี่มักสองแปดกับหกแปด
ครับมันก็อยู่อันในอันนี้อยู่แต่ว่ามันหนัก แต่เอาลูกมันสิหลายตัว
โอ้มันก็อยู่ในเลขติดอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้คือตัวเด่นตัวเน้น
ครับ
เดี๋ยวถ้าสีตัวเน้นให้เพิ่นกัน
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ โอ้ยขอให้เขาก็แม่นที่เขาโตดก็ถือว่าโอเคเนาะพอสร้างเนาะบ่เข้าตัวตรงก็เลย
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นสิวิ่นสิหมุนเอาดอก
อืม
แม่นบ่เพิ่นมักตัวใดเพิ่นมักตัวใดชอบตัวใดเพิ่นก็สิวิ่นสิหมุนเอา
ครับ โอ้ เอฟ ซี เก่งอยู่หรอกครับ
โอ้ยโอ้ยเก่งเดี๋ยว
ครับ ใครอยู่นึกว่า เอฟ ซี ถิ่มปลาไปแล้ว
บ่ยังบ่ถิ่มบ่ปลาดอก
ครับ
เลขวิ่งยังเลขวิ่งกับเขาสามตัวกับเขาอยู่นี่จิตีจิปลาจิชิมกันอยู่บ่
อืม เห็นว่าเขาสองสามงวดย่าน เอฟ ซี ถิ่มนะ
โอ้ยัน เอฟ ซี ป๋า เอฟ ซี ลางคนเพิ่นก็ว่าอยู่เด้แม่นบ่เข้าก็ตามคือเก่าเพิ่นว่า
เออผมก็เบิ่งอยู่
เลข เออมันเลขเพิ่นว่ามันก็เลขมันมีเข้ามีหลุดก็แม่นอยู่เด้ผู้เพิ่นเข้าใจเนาะ
ครับผม
ผู้เพิ่นเข้าใจผู้บางคนมันว่าเลขไม่เข้าเอามาลงทำไมก็มี
เออ
คนมันส่วนหลายมันบ่
ครับว่าครับผม อืม
อันคนมันส่วนหลายเนาะภาษาเนาะ
ครับผม
อืม
ผู้มักพอสร้างก็ตามไปเรื่อย
แม่นอยู่พอพอสร้างก็เว้าก็ย้ำอยู่ว่าตามไปเรื่อย
ๆครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนาของพอสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะของพ่อช่างคมเด้อพี่น้องเด้อช่างคมตำลาวเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อสร้างคมนี่เอาเบิ่งใส่กันกับของเก่าเลขวิ่งมันก็เข้าแล้วก็เข้าสามตัวเข้าสามตัวโตดพร้อมนี่มันของเก่าควบคู่ไว้นำก็มีวันที่บอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบเอ็ด อันนี้ วันจันทร์ที่สิบสี่ เพิ่นให้วิ่งหากับหกเน้นหกล่องหาส่วนจับคู่นี่ก็ อันนี้โอ้ยบ่ได้เขียนอันนี้เลขวิ่นนะพี่น้องนี่ เอฟ ซี เป็นขี้ไล่ตาบ่แม่นเลขสามตัวด้วยนี่ อันนี้คือเลขติดเลขวิ่น ห้าเจ็ดห้าแปด หกแปดหกเก้าห้าเก้า หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตกกันเพิ่นให้สองสองแปดตัวเพิ่นมักเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่มักกับปะ กับพานได้เก่าตอนในชุดหกตัวนี่เพิ่นก็เน้นให้ที่ หกแปดแล้วก็หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่สิเป็นตัวเน้นนี่ สี่ หก แปดตัวล่องศูนย์ ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เลขฝันก็ยังตัวเก่าตัวเดิมพี่น้องแต่ถ้าบ่มักเข้ากับพานได้อันนี้เลขความฝันของเพิ่น เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอา ก็อย่าลืมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานก็อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจค่า กาแฟกาแฟเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม